ดูดวงชาวราศีกุม คนคนนี้เล่นผิดคน ดวงนี้คนดุจริง ชาวราศีกุมนะครับผม มีอำนาจบุญบารมีวาสนาดุจริงๆบอกได้เลยว่าใครมาเล่นกับชาวราศีกุมได้เจอดีแน่ นะผมเล่นกับใครไม่เล่น เราเพียงแค่ไม่อยากแสดงออกเท่านั้นเองนี่คือดวงชะตาของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยลีพินาศศัตรูพังพินาศในเมื่อท่านมีศัตรูเยอะ พบภัยลีพินาศศัตรูพังพินาศเขาว่ากันอย่างนั้นนะจ๊ะนับตั้งแต่โบราณโบราณเขาว่าพบพระภัยลีพินาศศัตรูพังพินาศนับการแก้คุณไสยมนต์ดำเพราะสมัยก่อนก็ชอบทำใส่กันครับแต่สมัยนี้หมอซันว่าเยอะกว่าอีก นะผมพบภัยลีพินาศสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารครับมารยังสะดุ้งนะพบเหรียญเอาไว้ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ด้วยชะตาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ระบบโอกาสทองโอกาสดีโอกาสพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นคนคนนี้เล่นผิดคนเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้เจอดี การแกล้งในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเอาคืน ดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่เกรียงไกรแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงก็จริง รายได้จะสูงเป็นพิเศษจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรไม่แพ้ใครหน้าไหนพระราชาทรงมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล เด็กน้อยนำพาซึ่งความประสมเร็จแต่มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตานะผมท่านจะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวอยู่แบบเป็นคนที่นะผมเขาเรียกว่าครับอ่อนน้อมถ่อมตนนะผมปกปิดซ่อนเร้นไม่แสดงออกนะผมเดี๋ยวจะโดนใครหมั่นไส้ ครับโดนใครกับหมั่นไส้กลั่นแกล้งเข้าไปมันจะไม่ดีเพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่แบบคนตัวให้เล็กที่สุดนั่นนะมีความสุขที่สุด การที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้พระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง เดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู Ferrari Lamborghini ครับผมเอามาจอดหน้าบ้านเลยอย่าอย่าไปจอดหน้าบ้านศัตรูนะจ๊ะ ครับผมเดี๋ยวมันจะดิ้น ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน เดอะไฮพิเทศด้วยบุญกุศลวาสนาดวงท่านยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความสำเร็จ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย การต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซิที่ไหนจะเจริญรุ่งเรืองจะรวยได้รวย นะผมยิ่งใหญ่เกรียงไกร นับสังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่างอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดขอทำนายว่าเล่นผิดคนแล้วเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับชาวราศีกุม ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ครับ ครับผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกุม ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะได้พบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆมากมายดวงดาวบ่งชี้ถึงพลังงานเชิงบวก ที่จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณทั้งในด้านการงานการเงินความรักและโอกาสต่างๆที่จะเข้ามามาดูกันว่าแต่ละด้านของชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงานและอาชีพ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อชาวราศีกุม เป็นอย่างมาก ส่งผลให้การงานของคุณมีความก้าวหน้าอย่างชัดเจนคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองมากขึ้น ผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานจะเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น อาจมีการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือเป็นเจ้าของกิจการจะพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาติดต่อมากขึ้น หรืออาจได้รับข้อเสนอในการร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ ที่คุณวางแผนไว้ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือลูกค้าเนื่องจากดาวพุธจะย้อนในช่วงกลางเดือนอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนได้ควรตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดก่อนส่งต่อหรือนำเสนองานสำคัญ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือเข้ารับการอบรมเพิ่มเติมเพื่อเสริมสร้างความรู้ความสามารถของคุณให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น การลงทุนในตัวเองจะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในระยะยาว ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดาวเสาร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อการสร้างความมั่นคง ทางการเงินจะช่วยให้คุณมีวินัยในการใช้จ่าย และการออมมากขึ้น อาจมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือโปรเจกต์เสริม สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนทุนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาข้อมูล และพิจารณาทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนในช่วงกลางเดือน เนื่องจากดาวพุธย้อนอาจทำให้ข้อมูลที่ได้รับมาไม่ชัดเจน หรือคลาดเคลื่อนได้ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการทำประกันชีวิตการวางแผนเกษียณหรือการสร้างแหล่งรายได้เสริมความมั่นคงทางการเงินจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขมากขึ้นในชีวิต อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการซื้อของที่ไม่จำเป็นเนื่องจากดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่อาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเกินตัวได้ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการที่มีราคาสูง โอกาสที่จะเข้ามา เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีกุมดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ จะนำพาโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณอาจมีการติดต่อจากคนสำคัญหรือได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจในด้านการงานหรือธุรกิจ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การเริ่มต้นธุรกิจ หรือการทำโครงการที่คุณฝันไว้มานานพลังงานเชิงบวกจากดวงดาวจะช่วยสนับสนุนให้คุณกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน และทำในสิ่งที่ท้าทายมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรพิจารณาโอกาสที่เข้ามาอย่างรอบคอบไม่ควรรีบตัดสินใจหรือรับปากอะไรในทันทีควรใช้เวลาในการวิเคราะห์ข้อดีข้อเสีย และผลกระทบในระยะยาวก่อนที่จะตัดสินใจรับโอกาสนั้นๆความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความเข้าใจและความลึกซึ้งในความสัมพันธ์มากขึ้นดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อความรักจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความใกล้ชิด ระหว่างคุณกับคู่ของคุณ อาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นเช่นการวางแผนท่องเที่ยวการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกันหรือการทำโปรเจกต์ร่วมกันสิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่เกิดความเข้าใจผิด หรือการสื่อสาร ที่ไม่ชัดเจนในช่วงกลางเดือน เนื่องจากดาวพุธย้อน ควรใช้ความอดทน และพยายามสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนซื้อบ้านการวางแผนครอบครัวหรือการวางแผนการเงินร่วมกันการมีเป้าหมายร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ให้กับความสัมพันธ์ของคุณในระยะยาว ความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องของความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อการพบเจอคนใหม่ๆจะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่ถูกใจมากขึ้น คุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน หรือมีทัศนคติที่เข้ากันได้ดีกับคุณอาจเป็นการพบเจอผ่านงานสังคม กิจกรรมกลุ่ม หรือแม้แต่ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆอย่างไรก็ตามควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณาคนที่เข้ามาในชีวิต ไม่ควรรีบร้อน หรือตัดสินใจเร็วเกินไปควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้นิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อน นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ดีในการพัฒนาตัวเอง และทำความเข้าใจกับความต้องการที่แท้จริงของตัวเองการรู้จัก และรักตัวเองจะช่วยให้คุณพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต เกณฑ์แต่งงาน สำหรับชาวราศีกุมที่กำลังคิดเรื่องการแต่งงานเดือนนี้ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังดาวเสาร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อการสร้างความมั่นคงในชีวิตจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพอนาคตและพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น